ครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม BricsCAD นะครับผมเราอยู่ในส่วนของเออบทที่ สาม ตอนที่ ห้า ตอนสุดท้ายกับอีก สามคำสั่งพื้นฐานนะครับผมเช่นเดิมนะครับก็ขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One นะครับที่เราได้ใช้งานในส่วนของซอฟต์แวร์ BricsCAD กันอยู่ในตอนนี้นะครับผมใครที่สนใจ อยากจะสอบถามราคาเช่าใช้นะครับซื้อขาดนะครับหรือว่าโปรแกรมแต่ละตัวนะครับว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไร ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง หรือว่า ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง นะครับผมหรือฝากคำถามใต้คลิปวิดีโอแต่ละตอนได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Wipe Out Wipe Out นี่นะฮะคีย์ลัดก็จะเป็นตัวนี้แหละ แต่ว่าอยากจะแนะนำให้ใช้งานไปที่นี่เลย Draw ไปที่หัวข้อ Wipe Out นะครับ ใครที่หาเมนู Draw ไม่เจอเนาะถ้าเลื่อนเมาส์ไปนะครับ เลื่อนเมาส์ไปในจุดพวกคำสั่งพวกนี้นะ คลิกขวาเนี่ยนะฮะ คลิกขวานะครับ มันจะมีคำว่า menu bar เนี่ยนะครับ ถ้าติ๊กออกตัวด้านบนมันจะหายเนาะ จะเป็นแบบนั้น ติ๊กคืนมานะครับ อันนี้เป็น menu bar นะฮะ ไปที่เมนู draw นะครับ แล้วก็เลือกใช้ในส่วนของ Wipe Out นี่นะฮะ จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้ frame frame ตัวนี้เป็น frame off นะฮะ frame off เนี่ยหมายถึงว่าไม่โชว์นะ ไม่โชว์เป็นลักษณะของเส้นนะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น frame on นะ frame on เนี่ยก็คือตรงนี้ครับ นี่นะฮะ รูปแบบของมันจะโชว์เป็นเส้นแบบนี้ เพื่อนๆน้องๆอยากจะตั้งไว้ก่อนก็ได้ อยากจะให้โชว์ก็หรือไม่โชว์ก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะส่วนเลือกใช้ Wipe Out นะครับผมแล้วก็ไปที่เราอยากจะบดบังตรงไหนแล้วก็คลิกครับ คลิกครับ ลากลงมาคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกมุมนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้มันก็จะสร้างเป็นม่านบางๆแบบนี้ ถ้าคลิกไปที่ frame นะ delete ออกไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือ Wipe out นะครับคำสั่งที่ หนึ่ง ไปดูคำสั่งที่ สอง นะครับ ในส่วนของการเขียนเส้นเน้นความสำคัญ เส้นเน้นความสำคัญนะครับ R E V C นะครับ หรือว่าไปที่เมนู draw คือกันนะแล้วก็เลือกใช้ revision เขาคลิกเข้าไปปังเนี่ยนะมันจะมีรูปแบบของการตั้งค่าตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย arc นะฮะ minimum นะ minimum arc สวมใส่จุดหนึ่งกด enter ไป มันก็จะมี maximum ผมใส่จุดสอง enter ไป จากนั้นผมเลือกใช้รูปแบบนะครับแบบเป็น rectangular แบบนี้ฮะ มันก็จะสร้างรูปแบบมาแบบนี้นี่นะครับ ดังนั้น minimum กับ maximum นะครับ เป็นรูปแบบของการสร้าง arc ในลักษณะของ arc ตัวเล็กกับ arc ตัวใหญ่ นะถ้าค่ามันเยอะถ้าค่ามันเยอะอ่ะสมมุติว่า ผมเลือก arc length เนี่ยนะฮะนี่นะฮะถ้าค่ามันเยอะเช่น จุดสอง enter นะครับ จุดสี่ enter เนี่ยนะครับแล้วก็เลือก สี่เหลี่ยม ลักษณะของการสร้างเนี่ยมันจะมีวงอ่ามันจะมีส่วนของ arc ที่ใหญ่ขึ้น อ่าเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้คือรูปแบบของคำสั่ง revision count นะครับ revision count เนาะก็ พื้นฐานพื้นฐานก็คือตัวนี้นะครับพื้นฐานคือตัวนี้ไม่ได้ สอนในส่วนของ ตัวเชิงลึกมากเพราะมันอาจจะมีในเรื่องของ calligraphy พวกอะไรต่างๆนะครับสไตล์เนี่ยมันมีมันมีหลายตัวนะครับมันมี normal มี calligraphy พวกอะไรต่างๆนะครับแต่แต่ basic พื้นฐานก็แนะนำเป็นใช้ในใช้ในส่วนของ normal ก่อนนะฮะ โอเคอันนี้เราไป ต่อกันนะครับผมเรามีเสียงตุ๊กแกด้วย นะฮะอ่ะไม่ว่ากันนะครับ จังหวะชีวิตของใครของมัน <laughs> จังหวะชีวิตของมัน ของตุ๊กแกนะฮะโอเคไปดูอีกคำสั่งหนึ่ง เอส เค นะฮะ เอส เค ก็พิมพ์ได้เลยครับ เอส เค กด enter ไปครับ จากนั้นก็ มันจะมีค่าเนาะผมใส่จุดหนึ่ง enter เนี่ยนะฮะ ก็คลิกแล้วก็เขียนครับ แล้วก็ enter ไปครับ นะฮะ เหมือนกับการเขียนแต่ว่าถ้าจบนะ ถ้าจบ ก็คือคลิกขวาเอาเดี๋ยวนะ เอ่อ แป๊บหนึ่งครับ S K นะครับ enter ไปนะครับผมใส่จุดหนึ่ง อ่าจุดหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกคลิกหนึ่งครั้งอ้าวลืมไปครับ จุดต้องจุดหนึ่งก่อน นะ S ไปก่อนนะ จุดหนึ่ง enter ไปมันจะเป็นลูกศรแบบนี้ นี่นะครับ คลิกไปครับ นี่ แล้วกด save and edit อ่าแบบนี้นะครับ space bar enter ไปเพื่อยอมรับค่าจุดหนึ่ง มันเป็นค่าความถี่ของมันเฉยๆครับ space bar ถ้าสมมติว่าผมใส่หนึ่ง enter ไป นะครับ นี่ฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะห่าง นะครับ มันต้องใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะความถี่มันจะ ไม่ได้นะครับผม space bar ถ้าเป็นจุดหนึ่งมันก็จะเขียน ตัวเล็กได้นี่นะครับ save and edit นะครับผมอันนี้ก็คือ sketch นะครับผมประมาณนี้ นะก็ ลองฝึกกันดูนะครับในส่วนของ BricsCAD ในส่วนของบทที่สามก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าตอน ไม่อยากจะ ทำตอนยาวๆเนาะเพียงแต่ว่าอยากจะให้น้องๆได้ลองทบทวนกัน ได้ลองค้นหากันได้ในห้องเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ทางเพจ BricsCAD Thailand นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาก็ฝากน้องๆเพื่อนๆเข้าไปติดตามด้วยกันใครที่สนใจในส่วนของ BricsCAD ณตรงนี้ในส่วนของบทที่สาม สอนมาจนถึงบทที่สามนะครับ ผมมองว่าทดแทนได้แน่นอนสำหรับ BricsCAD นะครับ แล้วก็ราคาน่าสนใจมากนะครับ ถ้าเทียบกับฟังก์ชัน คือมันสามารถคุมงบได้ เพราะราคามันไม่สูง เอากันตรงๆนะครับ จะซื้อเป็นซื้อขาดก็ยังได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนที่ไม่สูงมากนะ ก็สามารถที่จะสั่งตัว BricsCAD ไปใช้งานได้ มันเหมือน AutoCAD อะณณตอนนี้นะณตอนนี้นะจนถึงบทที่สามนะครับ เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่รับชมอยู่นะครับ ก็มีคอมเมนต์ มีข้อเสนอแนะนะครับสำหรับการใช้งาน BricsCAD ก็ฝากเข้ามาแล้วกัน อยากจะให้เราจอยเข้าไปหรือใครที่เพื่อนๆน้องๆคนไหน เพื่อนๆคนไหนที่ทำเพจทำช่องสำหรับ BricsCAD อยู่ก็เอามาแชร์กันแล้วกันนะฮะมาแชร์กันแลกเปลี่ยนกัน อยากจะให้เป็นอีกซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอีกจุดหนึ่งคือผมไม่ได้มองว่าเป็นซอฟต์แวร์ทางเลือกนะ เพียงแต่ผมมองว่าเฮ้ยมัน ถ้ามีการสอนดีๆนะครับ มีเพจมีทุกอย่าง support ดีๆ ผมว่ามันมันไปได้อีกไกล เพราะเขาทำเขาทำครบวงจรเลย อย่างที่ผมผมให้ดูในหน้าต่างการใช้งานตั้งแต่ตอนแรกนะ มันมี BIM เข้ามาด้วยไงนะมันมี BIM เข้ามาด้วย ฝั่งของ Autodesk เนี่ยมันมันจะเอียงไปทาง Revit แล้วไงนะฮะแต่ AutoCAD มันก็ยังคงเป็น AutoCAD อยู่ แต่ BricsCAD ที่ทำออกมานี่น่าลุ้นนะน่าลุ้น โอเค ก็ฝากด้วยเลยกันนะครับ ใครที่รับชมอยู่เดี๋ยวตอนถัดไป เราจะไปดูกันในส่วนของบทที่สี่กันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ